บัดนี้เพิ่นพากันเก็บของ หลังจากงานเสร็จแล้วบัดนี้ขนของส่ง ส่งมอมแล้วบัดนี้
อีกอันหนึ่งขาด อันหนึ่งขาดหนึ่ง เห็นสาม
เห็นขาด มันครบ เห็นครบ เห็นบ่ เขาบอกว่าหั่นสิไปนรก คนมีแต่หมู่หลาย
หมู่หลายดิ
ไปสวรรค์บ่มีหมู่เด้อ เออ มันเหงา ไปนรกเยอะแยะว่าซั่นหมู่ เขาจั่งว่าตัวบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกออกได้คือไม้ผ่ากลางพี่น้อง
ของใหม่
ของใหม่ มีแต่ของใหม่ๆ ทั้งนั้นล่ะ โอ้ มันได้บุญอีหลีตัวมื้อนี้ เฮ็ดบุญอีหลีตัว มันธรรมดาตัวนี้ ไม้กันเฒ่านี่นำทางแม่นบ่ ความหมาย ไม่ เพิ่นนำทางนำมื้อแลงบ่ นี่เสียงแป๊ก แป๊ก แป๊ก
แนวใส่กลางคืนได้นี่
แนวใส่กลางคืนได้ ไม้กระเฒ่าได้นั่น
อย่าให้เด็กน้อยถือไปเด้อ
เอาของเขามา เจ้าของเอามานอนอยู่น่ะ
กางเต็นท์นอนทางไหน
เดี๋ยวตัวนี้ไว้
เขาว่าครับ เอา จัดไปว่าไม่
หยาดน้ำมันขึ้น
วันจัดไปมาไป
จัดไป จัดไป
นี่ดิ อยู่นอก ใจเย็น
บุญศีลกินทาน เพราะว่า
ใจเย็นว่าซั่น
เฮ็ดหลายหลาย เฮ็ดน้อยหลายน้อย การทำบุญ คลิปนี้ให้เบิ่งแค่นี้แล้วพี่น้องเด้อ คลิปหน้าให้ชมกันใหม่ สวัสดีครับ
ตั้งไว้นอกแล้วไว้ไง กินไง ตั้งไว้กินยาก
อ่านกินอีกแล้ว
เขียวแดงๆ น้ำ รับแจก
น้ำแดง น้ำเหลืองติ